ครับนี่ตอนนี้อากาศที่บ้านรักไทยประมาณ ตอนนี้ประมาณ6 โมงกว่าๆนิดนึง
โอ้ไฟเต็มเลย
นี่ดูบรรยากาศนี่
นี่ลง
โรงเตี๊ยมเมื่อกี้ผมมาทานข้าว
ที่จะเช่าแต่ว่าเต็มหมดเลยที่นี่
เรากะว่าจะได้มานอนที่นี่แต่ตอนนี้เต็มหมดแล้วเนี่ยดูบรรยากาศ สวย เนี่ย
ดู
เดี๋ยวเราพาไปดูว่ากลางคืนเนี่ยสวยยังไงนี่แล้วยังมีท่าเรือเขาก็ยัง
ไฟ
มีการพายเรือ ทั้งคืนนะครับเนี่ย ก็มี
บริการให้เช่าเรือพาย
2 ท่าน 350แล้วก็3 ท่าน 450 5 ท่าน 550
แต่เราไปจองแล้วตอ
แต่เราจองแล้วนะครับ
น6 โมงเช้าเดี๋ยวดูว่าหมอกจะเยอะขนาดไหน
คืนนี้เราไม่นั่งเราจะนั่ง6 โมงเช้าเขาบอกว่าหมอกเยอะ
อืม
เนี่ยคืนนี้ก็ดู
นี่ สวยมาก
เพื่อนๆเราพายกันก่อนดูสวย โคมสีแดงเลยอะ บรรยากาศนี่มันเหมือนกับเมืองในฝันเลย เหมือนอยู่ในเมืองจีนเลยนะ ดู รอบๆดูไฟ
นี่ครับที่เราไปกินพวกขาหมูข้างบน อร่อยมาก
เมื่อตอนเย็นเราได้ไปทานข้าวขาหมูขาหมูข้างบนแล้วก็
หมั่นโถ
มันโถ อาหารหลายหลายอย่าง
โดยรอบๆนี่
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆ ทางนี้
ทางนี้ก็จะเป็นบ้าน
อันนี้มันเดินเป็นยอดดอย
ก็จะมีลานกลางเต็นท์มีบ้านพัก
รอบๆ แต่วันนี้ค่อนข้างคนจะเยอะหน่อยนะ
แต่เต็มหมดเลยจะเหลือแต่เต็นท์อย่างเดียวที่เราได้
เต็มหมดเลย เราจองไม่ทันนะครับวันนี้สุ่มเข้ามา อยู่ได้แต่เต็นท์
เราได้อะไรบ้านพัก เป็นเต็นท์ได้500 บาท
500 บาทเต็นท์นอนสบายๆ
แต่ก็ ต้องนอนเพราะว่าอะไร
บรรยากาศดี
เดี๋ยวจะมาไม่ถึง
เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
โอกาสหน้าถ้ามาอีกก็คงจะได้นอนตรงนู้นต้องจองล่วงหน้าแต่ข้างบนน่ะถ้าใครนอนน่ะสวยมาก
แต่อยากจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะแต่มันจะเมื่อยไปไหม
เขาว่านะ เมื่อย เขาเดินไปแล้ว
แต่ก็ต้องลองพาไปดูทาง
นี่
ร้านค้าแต่คนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะที่จุดจองเนี่ยก็ยังมาเรื่อยๆกันเรื่อยๆร้านค้านี่ก็ร้านนี้สามารถจะนั่งทานข้าวเนี่ย ครัวก็ปิด2 ทุ่มแต่สามารถจะนั่งได้ถึง4 ทุ่มนะครับร้านนี้ ร้านลง ซาลาเปาโรงเตี๊ยมเนี่ยแหละครับ
ดู คนหลังคนก็กำลังมาเรื่อยๆนะเพราะว่าเขาจองที่พักกัน
ดู
สวยสวย
เขาจองไว้แล้วแต่เรา ไม่ได้จองเข้ามา
เราไม่ได้จองเข้ามา
เรา walk in เข้ามาเลย
แต่ก็ยังได้เต็นท์อยู่ไม่เป็นไรเพราะเต็นท์ใครมาก็ยังได้เต็นท์หรือจะพกมาเองก็ได้
อุ่นนะครับอุ่น
เอาเต็นท์มากางก็ได้เขาก็จะมี ลานกางเต็นท์ให้
แต่อุณหภูมิตอนนี้รู้สึกว่าจะ เย็นนิดนึงประมาณสัก
โหเย็นเย็นเย็น
18 องศา
กี่องศานะ18เมื่อกี้ นี่ ป้าย19 องศา
19 18 19
นี่เป็นแหล่งน้ำ แหล่งน้ำ เขาก็จะเป็นเหมือนอะไรนะเขาเรียก เรือเหรอ
เรือ เหมือน
เรือพายสมัย เมืองจีนน่ะ
เรือ ใช่เหมือนเรือสำเภาวานิชอะไรประมาณนั้น
สวยมากเลย
แบบอิตาลีแต่อันนี้เมืองไทย ถ้าใครได้มาสัมผัสนะโอ้โหเป็นอะไรที่
ดูนี่
ติดตาตรึงใจมากเลย คู่รักนะหวานแหววเลยอย่างนี้โอ้โห กลับไป
สวยจริงๆสวยจริงๆ
แต่งแน่ จะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ มุมสวยๆมุมเด่นๆ
ไป
ที่สำคัญมากก็คือเนี่ย หลักกิโลใครมาที่นี่ก็ต้องอยากจะมาถ่ายที่หลักกิโลนี้ เนี่ย หลักกิโลแม่ฮ่องสอน 2634งวดนี้อาจจะเป็นตัวเลขที่สวยนะ
สวยจริงๆอ๋อ
ใช่สวยจริงๆ
ต้องลองมาสักครั้งป่าดงภูเขาที่โหดร้ายมา
<laughs>
คุ้มค่าคุ้มค่า
ห
คุ้มไหม
รือเราจะลองเดินขึ้นไปข้างบนที กลางคืนอาจจะเปลี่ยนมุมข้างบนนะสวย
ถ้าไม่นอนก็ไม่ได้เพราะเราขึ้นเขามาขนาดนี้
หมดแรงลงแล้ว
ใช่ไหม อุ๊ยสวยจริงๆสวยจริง
หมดแรงลงแล้วขึ้นมา3 ชั่วโมงแล้ว
ๆของขายเยอะแยะไปหมดเลย นี่
แต่ตรงนี้เป็น
มีทั้งชา
ของฝากมีบ๊วยมีชามีเครื่องเทศต่างๆแต่ที่นี่ห้ามลืมนะครับกลับไปซื้อของฝากก็คือชาที่นี่ขึ้นชื่อมากหอมลองแล้วหอมมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้องซื้อไปฝาก
แต่ไหนดูชาสิ
โอ้ยยังชาอยู่เหมือนเดิม มือชาหมดแล้วแข็ง
อาการจะหนักนะ อุ้ยดูไฟทางนู้นสิ นู่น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 โอ้แสงสีเสียง
เหมือนเราหลุดมาอยู่ในอีกมิตินึง
โอ้ทางนู้นวิว อืม ไป อันนี้คืออะไร
อันนี้อะไร
อ๋อชาอูหลง
ชาอันนี้
นี่ก็ขายห่อละ50
ห่อละ 50 บาท
บาท อืม
ชาอูหลง
ชาอูหลงเดี๋ยวเราเดินดูก่อนมีหลายร้านมาก
ซาลาเปาก็มีเห็นไหม
อืมเราได้มันโถมาแล้ววันนี้กินจุแล้วมันโถ
จะมีบ๊วย
มันโถ
มี
อร่อยมาก
ท้อ มีชาให้ชิมด้วย ก็มียังมี ถ้วยชาแล้วก็ชานี่ชาหลากหลายเลย เลือกตามใจชอบไหม เห็นไหม
อืม
ชาบ้านเราเราต้องสนับสนุนบ้านเรา แล้วก็มี
จริง
พริกแกงหม่าล่า ชาก็ยังมีให้ชิมตลอดนะร้านค้าแบบชิลๆแล้วก็อันนี้ใครอยากจะเป็น
สวยสวย แล้วตอนเย็นของเขาจะขายเยอะแยะไปหมดเลยนะเพราะอากาศดี
ก็เหมือน
อากาศดีจริง
เป็นแบบถนนคนเดินนี่อย่างเงี้ยสามล้อโอ้โห
ๆมีสามล้อด้วยอันนี้อยู่150 บาทขึ้นได้ 3 คน
สามล้อ ขึ้นไปสามคน
เขาจะพาเที่ยวรอบ
ถ้าคนตัวใหญ่ก็อาจจะยางแตกได้นะ ลูกชิ้นลูกชิ้น
แล้วก็มีมอไซค์ให้เช่าสกูตเตอร์อย่างนี้
ใครชอบกินลูกชิ้นหมูปิ้งมีหมดนะครับที่นี่
ไป ยาวไป โหสวยจริงๆนะ คุ้มคุ้มถ้าไม่นอนนี่ถ้าลงไปนี่พลาดมากเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร
นั่ง
นั่งชิวๆนี่เมือง
ร้าน มีเบอร์เกอร์ขายนี่โอ้โห
โอ้โห สวยจริง เขาจะขาย
เราเหมือนอยู่ในเมืองจีนยังไงก็ไม่รู้นะ
อืม
ขาดแค่หมีแพนด้าเท่านั้นเอง แต่อีกหน่อยถ้ากินอย่างนี้ผมก็จะมีหมีแพนด้าเนี่ย
อืมไปของกินเยอะแยะเลย
มาต่อแถวเลยนะ
โอ้โห
ต้องมาจองคิวเลยนะร้านนี้
อือหือ
เขาบอกว่าเด็ดมาก เด็ดมาก
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
แต่ผมยังไม่เคยเข้าไปลองนะ
เพราะเมื่อเราเพิ่งกินไปเมื่อกี้เอง
ถ้ามีโอกาสพรุ่งนี้ผมจะลอง ชื่อร้านอะไรนะ จำไว้ก่อน
อ๋อ นี่เขาขาย เก๊กฮวย ก็มา นี่ของกินเล่นมีบ๊วย
ถ้าใครคอไวน์แล้วก็มีไวน์ให้บริการด้วยนี่ไวน์
มีร้านไวน์ ไป ไป นี่จ้า
เราก็อาจจะ เราก็จะ เราก็จะสลัดเข้าไปดูไวน์นิดนึงเพื่อจะ จิบจิบโอ้โห
นี่
นี่แล้วเราก็มาเจอประตู สู่อาณาจักรอันลึกลับ
นี่ที่ว่าเป็นโรงเตี๊ยม
โอเค
สวย
ว่ากันไป
ประตูเขาทางขึ้นไป
เป็นทางขึ้นไป
ไปจ้า
ไวน์ด้วย
ไวน์ค่ะที่นี่เขาขายไวน์
สามารถไปชิมฟรีได้นะครับเพื่อจะลิ้มรส ความอร่อย
อันนี้เป็น ช่วงจ้วงหมาล่าอ๋อ
หลง
เป็นร้านอาหาร
มาล่า
หลงจ้วงหมาล่า
เบียร์อุ่นด้วยโอ้โหถ้าคอเบียร์ห้ามพลาดเลยนะครับเนี่ย
เชิญชมดอกซากุระ เริ่มแล้วเทศกาลดอกซากุระธันวาคม ว้าอันนี้ด้านบน สวยมากเลยอันนี้เป็นห้องพัก
ห้องพักนี่จะเป็นมุมถ่ายรูป เป็นมุมถ่ายรูปเก๋ๆอีกมุมหนึ่งเดี๋ยวเรารอให้เขาถ่ายกันก่อนนะ
อ๋อ
อาจจะมีโอกาสได้ถ่ายบ้าง